โอ้ ฝนยังไงก็มาตกร่ำตกดีครับเว้ยตกฝ่าบ่ห้องตกฝ่าตกฝ่ายังแจ้ง
จักไว้ซักผ้าก็ไปซักอยู่นี่
นี่ว่าคอยว่าจะไปสุสีดบุญมามีฟอร์ดนี่ ผลเมื่อมันจะ บ่มียังว่าไปสีดเลย ยันเป็นเสียแล้วตายเบิดเลยนะ
โอ้ยฝนเศร้าค่อยสีได้ดอก
มันยังว่าไม่สิเศร้าหอยบ่ เอ้า ก็มาจะใส่
มาตะวัด
เอ้าโอ้ไปวัดเพื่อได้ขนมญาติขนมแน่นอนเลยเนาะ
บ่ มาตะวัดเนี่ยไปวัดตู้ให้เจ้า
โอ้ คือได้ขนมจ้ะ
โอ้เขาให้เนาะ
โอ้ เขาให้เอาเลย
อ๋อเขาให้เก่าเลยเนาะ
โอ้ย
ค่าวัดเขาค่าวัด ตู้เขา
ก็ที่ว่า อันอันก็ที่ว่าอัน เอาเอาไปซะพอเป็นไง มีเท่านี้ละก็ที่ว่าเนี่ยเนาะ
วัดตั้งบ้านขวางเขาวัดตู้เขา
ลูก เออ ลูกข่อยว่าจะให้มันได้กินก็สิว่า มันแบบเป็นอยู่เลย โอ้ย โอ้ยกินน้ำเลยฮะ
หืม
กินน้ำเลยฮะ
อยากก็ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันก็ มันกินอาหารเนาะมันก็อยากกำมันก็สิบ่ใครก็อยู่ซื่อๆอยู่บ่
น้องท่าน
อืม
มันอยากก็กิน
โอ้ นี่บ้าน ว่าแล้วตกใจมาแข้งเลยมื้อนี้ไปตัดผมแล้วปวดแล้วก็ว่าคนจะเป็นโรคไตโรคหยังเป็นสมองก็ว่า
ตัดผมให้ก็ปวดแอวทีเดียวนี่
ยังว่ามันขาด การคุมสมดุลกันยังไงว่ามันหัวมันเบาปุ๊บเดียงไหมเดียงก็ตกใจเลย ตอนนี้เหรอ
เบ้าไปเนาะฮะ
เดียงเข้าไป แมวนี่ว่ะ
ก็ซื้อมากินได้เปียงนะซอยแดงเบิดละของเจ้า
เขายังว่ากลับไปเลยคือไปกินเหรอ
บ่
อืมอืม
โอ้ฝนตกมากทีมันก็ดีแล้วพ่อใหญ่ดี
อืม
ฝนตกใส่บาตรจักหน่อย
อืม
เห็ดปวกบาดนี่ขึ้นบาดนี่ จักน้ำส้มพระเจ้ายอดจักเห็ดปวกขึ้นเก็บมากินแซวเมาโอ้ยมันบ่ย่านหยังวะซุ่มกินก็กินไปซุ่มมันก็ โพดมันบ่ย่านดีเด้
อืม มีหอด มีหอดแก้วตัวนี้
โอ้
โอ้
อย่างต้นยางต้นนี้มันตายตัวนี้ ตัดลงเจ้านั้นก็ได้กิน เห็ดตัวนี้นะ โอ้เขาจะปลูกนะแซมแซมพร้อมตัวนั้น ต้นยางหน้าต้น
หืม
เจ้าน้อยได้กินเห็ดละโงก เนาะพ่อใหญ่เด็ด ว้าย เป็นอะไรพี่เดียด เฮ้ย เมียน่ะเป็นอะไรเป็นอะไร
อ๋อมัน มันตายวะเนี่ย
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังไปเจ้าเป็นหยัง
เออ มันก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ย
เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังเจ้ากินหยัง
เอาดาบมา หาลูกหาลูกกับคอยแล้ว
ไม่ น้ำบ่น้ำบ่อ๋อนี่
โอ้ยโอ้ยมันกินมา
โอ้ยตายแล้วเนี่ยไปเดียดบ่นี่ โอ้ย
อ๋อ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  อ๋อนี่นี่อ๋อ
จะกินอันนี้บ่
เออขนมนี่นะ
โอ้ยเถ่าห่าเอ้ย
อ๋อ
สารกันซื้อนี่ สิเป็นได้ไหน
พ่อแม่ละแม่ ทำขึ้นภาษีลงเลงลงเลงกันสิบาทอ่ะ
โอ้ยโอ้ยตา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 ย้
โอ ย
เฮ้ย สารกันชื้น อืม
โอ้ย พอเราไม่ไม่มาเป็นขนม
โอ้ยเถ่าห่าเอ้ย
เฮ้ย คนจะตายวะเนี่ย
อือ